กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สหายคนเมือง channel หมดสุขุสุคนนะครับ วันนี้เรา อ่าได้มาที่วัดม่อนจำศีลนะครับ ตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลบ้านเอื้อมอำเภอเมือง จังหวัดลำปางนะครับ อ่าเส้นทางกับ อ่าทางไป บ้านแม่ตำ บ้านดงกล้วยนะครับผมเดี๋ยวเราขึ้นไปรับชม อ่าวัดม่อนจำศีลข้างบนเลยนะครับผมไปเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่อัน วัดม่อนจำศีลนะครับ ตรงทางขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราปาปอแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนขึ้นไป อ่ากราบไหว้พระธาตุม่อนจำศีล องค์พระพุทธรูปตั้งบนนะครับผม นะครับ อยู่บนป่าเลยนะครับ กลาง บนดอย อันนี้อยู่เส้นระหว่าง บ้านเอื้อม จะไปบ้านแม่ตำนะครับ นี่จะเป็นวัดในสายธรรมยุทธ์นะครับ น่าจะมีพระจำพรรษาอยู่ หนึ่งรูปนะครับตรงนี้ นี่ครับ วัดม่อน พระธาตุม่อนจำศีลนะครับ นี่ก็เป็นข้อง ระฆังนะครับเออข้องใหญ่นะครับ ข้อง ต้องลุมเพิ่นจะเป็นตาซ้ายบ้านหนองล่องนะครับ เป็นขุดซ้ายกันนะครับ ขุดซ้ายขายซ้ายนะครับ ตาซ้ายหนองล่องแต่อยู่ในบ้านเอื้อมนะครับ เนี่ยจะมีอันกุฏิที่เพิ่น มาปฏิบัติธรรมหรือว่า พระจำ พรรษาอยู่นี่ครับแต่ น่าจะมีรูปเดียวนะครับพระ นี่ครับเป็นพระธาตุที่เก่าแก่เหมือนกันนะครับ ดูทรงแล้วครับ แต่ยังไม่ได้บูรณะครับ แตกมานะ <coughs> เดี๋ยวเราป้าป่อแม่พี่น้องมาสุขุสุขุนเดินรอบ รอบวัดนะครับ อันนี้ จะเป็นตังลงนี่หรือเปล่า อ๋อตังลง อ๋อบริเวณวัดมันก็บกว้างนะครับ มันจะเป็นตัววงกลมนะครับเป็น หมุนดอยตรงนี้นะ สาธุลูกอันมาถ่ายรูป เผยแพร่ วัดเก่าวัดแก่โบราณ โบราณสถานในตำบลบ้านเอื้อมอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่อยู่ ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับได้รับชมนะครับเด้อ โอ้ยอยู่ดีมีสุข เดินทางปลอดภัยทำมาอย่างประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง เอ่อตั้งลุมนี่จะเป็นบ้านแม่ต่ำนะครับ เส้นลุมนี่จะเป็นบ้านแม่ต่ำ โอเคครับเดี๋ยวเราขอไว้ องค์พระธาตุ ม่อนจำศีลกันนะครับ โอเคครับวันนี้เราก็ได้ปาพ่อแม่พี่น้องหมดสุขสุคนมา แอว อ่ามาชมวัดเก่าแก่โบราณโบราณสถานที่อยู่ในตำบลบ้านเอื้อมนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ เดี๋ยว พอดีว่าเราจะกลับเราเห็นบ่อน้ำ อยู่บ่อหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เนี่ยเป็นบ่อน้ำเก่าแก่นะครับ ที่ว่าเปิ่นได้ขุดไว้ บ่อน้ำนี่ก็ อายุงานกับ หลายร้อยปีแล้วนะครับนี่ โอ้ ลึกมาน่ากลัวนะครับ โอเคครับจะได้ก็ขอจบคลิป เพียงไว้ตอนนี้ก่อนนะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องหมดสุขคน สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับนี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ